ผีโรงแรมไบรอันโบรูเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านความหลอนและเรื่องราวผีในเมืองเทมประเทศ New Zealand โรงแรมนี้มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานซึ่งกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นที่เชื่อว่ามีการพบเจอกับเหตุการณ์ลึกลับและผีสิงอยู่ที่นี่ โรงแรมไบรอันโบรูตั้งอยู่ในเมืองเทมซึ่งเป็นเมืองเล็กๆในแถบเกาะเหนือของ New Zealand โรงแรมนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 19และมีบทบาทสำคัญในช่วงยุครุ่งเรืองของเมืองเทมซึ่งเป็นแหล่งที่มีเหมืองทองคำในอดีต ชื่อของโรงแรมถูกตั้งตามกษัตริย์ไบรอันโบรูซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวไอริชในศตวรรษที่ 11 ผู้เป็นที่รู้จักในด้านการต่อสู้เพื่อปกป้องอิสรภาพของไอร์แลนด์จากการรุกรานของชาวไวกิ้งแม้ว่าโรงแรมจะเคยเป็นสถานที่ที่คึกคักและมีชื่อเสียงในอดีตแต่เมื่อเวลาผ่านไปโรงแรมก็เริ่มเสื่อมโทรมและมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความลึกลับและผีสิง นักท่องเที่ยวและพนักงานของโรงแรมต่างพูดถึงการพบเห็นเงาหรือรูปแบบที่คล้ายกับวิญญาณในบางพื้นที่ของโรงแรมซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในห้องพักบางห้องโดยเฉพาะในห้องที่มีประวัติการฆาตกรรมหรือมีเหตุการณ์รุนแรงในอดีตเช่นการเกิดการต่อสู้หรือการเสียชีวิตที่ไม่ธรรมดา คนที่เคยอยู่ในโรงแรมหลายคนรายงานว่าเคยได้ยินเสียงแปลกๆเช่นเสียงก้าวเดินของเท้าโดยที่ไม่มีใครหรือเสียงร้องไห้จากห้องที่ไม่มีคนอยู่ อีกทั้งยังมีบางคนที่บอกว่าเคยได้ยินเสียงกระจกแตกหรือเสียงสิ่งของหล่นเองทั้งที่ไม่มีใครไปสัมผัส การเคลื่อนไหวของสิ่งของที่ไม่ได้ถูกสัมผัสก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนส่วนใหญ่พูดถึงสิ่งของบางชิ้นในโรงแรมถูกพบว่าเปลี่ยนตำแหน่งไปเองโดยไม่ทราบสาเหตุบางครั้งผู้ที่อยู่ในห้องพักก็พบว่าโต๊ะหรือเก้าอี้ถูกขยับไปในตำแหน่งที่ต่างจากตอนที่พวกเขาอยู่ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความหลอนของโรงแรมคือการพบเห็นวิญญาณของผู้หญิงในชุดขาวนักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงคนนี้เดินผ่านบริเวณล็อบบี้หรือขึ้นไปยังชั้นบนสุดของโรงแรมก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับ คนที่เชื่อในผีและเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดในโรงแรมไบรอันโบรูเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในที่แห่งนี้ เนื่องจากเหตุการณ์รุนแรงหรือความตายที่ไม่สงบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตบางคนเชื่อว่าโรงแรมเป็นสถานที่ที่มีพลังงานลึกลับที่ดึงดูดวิญญาณหรือแม้แต่พลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ในทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าความหลอนของโรงแรมไบรอันโบรูจะเป็นเรื่องที่มีคนพูดถึงมากแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปเยือนโรงแรมเพื่อสัมผัสประสบการณ์ลึกลับ และเพื่อสำรวจประวัติศาสตร์อันน่าสนใจของที่นี่ ด้วยเหตุนี้โรงแรมจึงกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนแวะไปเยือนในเมืองเทม สรุปแล้วโรงแรมไบรอันโบรูเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชอบเรื่องผี หรือประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้แม้ว่าจะมีเรื่องหลอนๆเกี่ยวกับที่นี่ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ในเมืองเทมแห่งนี้